สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง JujutsuKaisen หรือมหาเวทผนึกมารซีซั่น2ตอนที่ 12 ค่ะ ก็ตอนที่ 12 แล้วก็น่าจะครึ่งทางของซีซั่น2แล้วเนาะเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันจะมี 23 ตอนมั้งนะถ้า เนาะถ้าจำไม่ผิดนะจิ๊บ น่าจะ 23อ่ะเหมือนจะ 23 ก็สำหรับตอนที่แล้วนะคะก็ หลักๆเนี่ยก็คือโฟกัสไปที่กลุ่มของยูจิเมกุมิแล้วก็อิโนะคุงเลยเนาะหลังจากได้รับมอบหมายหน้าที่จากนานามิให้ไป จัดการเรื่องม่านพลังนะคะ ก็ไปต้องไปสู้กับนักสาปแช่ง3คนเนาะซึ่งสุดท้ายพอสู้ไปสู้มาก็กลายเป็นว่า แยกออกเป็น2จุดก็คือยูจิกับเมกุมิก็ไปจัดการอีตาลุงหนวดแขก <laughs> ลุงหนวดแขกนะคะส่วนอิโนะคุงก็สู้อยู่กับ หลานอีกคนนึงเนาะโดยที่คุณยายก็นั่งสวดพึมพำพึมพำพึมพำอยู่ เนาะซึ่งแน่นอนสุดท้ายยูจิกับเมกุมิก็ เอาจริงๆก็ง่ายนะเพราะว่าคือเมกุมิเขาก็ฉลาดอ่ะเขาก็นั่นแหละเขาก็คิด สามารถเดาทางถูกว่าอีตาลุงนี่มันแบบมีพลังสายเวทอะไรแล้วก็คิดแท็กติกกลยุทธ์ต่างๆเราร่วมมือกับยูจิจนสามารถจัดการอีตาลุงนี่ไป เรียบร้อยนะคะแต่ที่น่าเป็นห่วงแน่นอนอิโนะคุงเนาะ ก็ ไอ้สู้คนเดียวไม่เท่าไหร่แต่ทีนี้มัน ดันมีอียายร่างทรงอยู่เนี่ยสิที่มันก็แบบ เรียกวิญญาณของเซนอินโทจินะคะหรือ คุณพ่อฟูจิกุโร่โทจิของเรานั่นเองนะคะมาเข้าร่างหลาน เนาะแล้วซึ่งวิชานี้ก็คือทำให้คนที่รับร่างทรงไปเนี่ยก็คือได้ ability ทุกอย่างของเจ้าของวิญญาณนั้นหมดเลยทั้งแบบรูปร่างหน้าตารวมถึงความสามารถนะคะอิโนะคุงก็คือเลือดอาพื้นไปเลย <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอิโนะคุงเนาะก็ต้องมาดูกันในตอนนี้นะคะว่ายูจิกับเมกุมิจะแบบมาช่วยอิโนะคุงหรือเปล่าหรือว่าเมกุมิจะได้เจอกับ daddy ของเขาหรือไม่นะคะรวมถึงอีคุณยายเนาะก็ยังอยู่บนดาดฟ้านั่นอยู่ดีนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะตัดไปที่จุดอื่นเลยแบบจุดนี้พักไว้ก่อนได้ไปทั้งตอนแล้วเมื่อวาน <laughs> เอ้ยเมื่อตอนที่แล้วเนาะอาจจะตัดไปจุดอื่นคนอื่นเพราะด้วยความที่แบบเนาะมันมีแบบ หลายจุดมากนะคะ ก็ต้องมาดูกันค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ Let's do it เนี่ย
己のということは
ตัดมาที่นานามิ
これまでも私の人生ではありえ
มาหาคุณอีจิจิ
ひたすらに
อืม
諸悪をただひたすらに。
อ่า ทำไมกำลังจะพูดว่าแบบนึกถึงไฮบาระสิ
めやがって。
อืมโอ้ตัดมาที่คุณมีเมย์อีก
カラスを操る。弱いわね。だから
อืม
術式なしでも戦えるようにね。こうして君を扱う
ใช่ เออเฮ้ยขาขาดไปแล้ว ทำไมต้องช่วย
様の話の途中、自分に言い聞かせ、
โอ้ยดูท่าเดิน
進化は術式ではないと。限界が来たんだ。呪力による肉体強化も付き合うことで私として花開いたの。
อ่ะ โอเคโอ้ ประทับใจมากครับ คุณน้องชาย ผมไม่เร็ว กระตือรือร้นกว่านี้
じゃあ
อ่ะอืมโอเค
話して時間潰したかっただけ。
เออ แค่เนี้ย
命の重さは何に比例。どれだけ姉様にとって利用か。ありがとう。血を狩る者がその天秤を
อืม
女だから負けるんだよ。では溶液潜在力そのものが。
โอเค ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทอง อุ้ยเอา ตัดไปตัดมาว้าว
今上がったのって術師を入れない。
เพราะว่าอีกสองอัน
壊したはずなのに。
ตอนนี้ทำลายไปกี่อันแล้วเนี่ย
殺してたが、
อ่าอ๋อเออ
実はダミーだった。術師は渋谷を自由に動ける。
เพื่อ
閉じ込める帳と一般人を閉じ込める帳。じじいにいろいろ聞きたかったが起きそうにないし。
อืม สลบเหมือดไปแล้ว
許さん。
อืม คือเหวี่ยงลงมาเลยอะ ก็คือแบบ ยูจิกับเมกุมิตัวนี้ก็อาจจะคิดว่า
どうする？ばあちゃん。
เป็นแบบอีฝีมืออีหลาน เออเออเออ
どうする？
เครื่องกระตุก
サトルはおらんに越した。下に降りて術師を殺す。孫？
ババア。
どういう
ถึงจะเป็นวิญญาณร่างศพแต่ก็
まだ肉体の情報しか。の情報はおろさんと決め。
นี่มันคือเซนินโทจิหรือเปล่า
わかんねえ。特別だからな。こいつの肉体に勝てなかった。
に負ける。
殺せか。
พลาดเองที่ พลาดเองที่เรียกโทจิมาครับ แน่แหละเขามีหน้าที่ฆ่าผู้ชายคุณใส่ ว้าว
中に襲われたっぽくて、今一人でヤバいかも。携帯使え
เอ๊ะ
と話
อับลง
バカが状況がどんどんきな臭くなってる。あのじじ
ลุง ทำงานมั่ง
無視しろ。
猪野さんは大丈夫。
อืม
いない。ちょっと殴ってくる。
เออไม่รู้ว่าถ้าแบบยูจิสู้กับโทจินี่แบบ
俺たちの最優先事項。
แต่ประเด็นคือสองคนนี้ยังไม่รู้ไง
帳は上がった。上の
ประเด็นคืออาจจะไม่รู้จักโทจิด้วยซ้
猪野さんを連れて一度外に出るぞ。猪野に向かう。そうだ、それがベスト。単独行動。分かった。殺す。だろ？
ำ
心配すんなって。
เขารู้นะ
俺はもうずっと反応ないんだけど。
เออยังอยู่อยู่ปะวะ
後でな。
อืม
五条悟にいくらになるんだから。
คิดถึงจำนวนนี้ แอบดูอยู่
ミカちゃんストップ。
เจอใครอีกแล้วเนี่ย
女の子だ。
อีผมบอลเหรอ
ばっかで飽き飽きしてたの。
隠れてて。
แม่งเจอเลียง
そのまま東京はあいつにやられたのかな。だとしたら急がない。釘崎さんも無理はしないで。
อยากรู้ทำไม คือต้องมาจัดการคนใส่ชุดสูท
自ら。
ยังอุตส่าห์จำได้นะ
どちら様です。
ขอชวนคุยหน่อย มือมันตามไปอ่ะ โนบาระไม่เห็นป่าวะ โอ้ โดนลงข้อเท้านี่แบบแม่ง โอ้โหเกือบหลุดด่า
落とした剣。
มันมีมือดาบมันมีมือ เอ้ย โอ้โห กระดูกโอ้กะโหลก มึนเลยน็อกเลย
いやー、君ほんと危ないこと。お、顎入った。はい。ねえってば。
โดนเสย
君さ、前。
でしょう。俺最初気づかなかったもん。ただ強いだけで勝てる世界じゃ。
ต้องชั่วเหรอหรือไง
絡むとね。術式のことよく分かってないんだけど、どっちから殺そうかな。
ฆ่าตัวเองก่อนเลยไป
何がしてんだよ。
ああ、なんか五条悟。
てめえに聞いてんだよ。
サッカーが大好きでサッカーのない世界に。ダメだ。言えないな。って
เป็นอะไรมากปะเนี่ย
理由ってそんなに大事。いいじゃん、いいじゃん、楽しいじゃん。
เอ้ยยังไม่เห็นนะ
いいじゃん。
อ้าย อ้าย
やめさせてよ。
คนที่จะหยุดแกมาแล้ว
罪をキャブ。おっと。フラフラじゃん。
แม่ง คือทำตัวชั่วตรงๆแม่งยังดีสักกว่าฮะ พูดมากชิบเป่งเลย โมโหแล้วเว้ย
いいんだっけ。
มันมีหุ่นบึกกว่าเดิมไหม
見てよ。
ก็ดูแล้วนี่ไง
動いてんの。
ฮะ ไหนอะ ไหน
逃げちゃった。
数と配置
っていうか、ない。仲間の
โอ้ย นานามิโมแล้ว ทีนี้ทำเป็นเรีย ได้เวลาทำโอทีอ่ะ
俺も術師が
คิดว่าเองเจ๋งมากเลยใช่ไหม เฮ้ย กับผู้หญิงแล้วเก่งไง
仲間数とだから死なない。
มันโดน ทำไมต้องอ่านที่ตัวเองยังทำอะไรตามใจเลย ทำไม
ここに来るまで殺されていました。
โอ้
これが一級術師。
เป็นผู้ใช้คุณระดับหนึ่งกันที่กำลังโมโหด้วย
いやはや、君か。
お久しぶりです。
ไม่ต้องเลยแกไม่ใช่เกโท
く言うよ、ゲトウ君。去年五条君がしくじったか。
เพราะเขาไม่ใช่เกโท
ゲトウ君がグルでこの騒ぎを。
เอออืม ไปนู่น
五条君は一人でこの国の人間を
อืม
誰かと組む意味も小細工を弄する必要。私は五条君より君をか顔もチャーミングだった。
ないなんて残念至極だ。おそらく。
メイさん、私も残念です。先輩を手にかけるのは。
ไม่ต้องมาเรียกเขารุ่นพี่ อะ โลกฉับว้ายคำสาปโลกไข้ทรพิษ
読みが外れたかな。
特定疾病呪霊。持ちの呪霊は使い果たしてしまいました。は衰えていませんよ。そのため地下5階の人間、線路で待ってますね。私が相手をします。
ทำอะไรเองบ้างเนี่ยฮะ เฮ้ย
領域展開。
เอ้ยอะ
閉じ込められた。顔向けってとこかな。
<laughs>
私の命に指が。
ยังร่าเริงได้อยู่
人が全然いねえ。駅の中にか。
じゃあ。
できる限りのことはしました。やはり五条さんのことはそちらに伝わって。
私たちはすぐに室内に入ったので、その封印されても粘るあたり、ほんとぽいわね。
待ってください。私は全員さんたち。
私も。
ダメです。からの戦いは私で最低レベルです。邪魔です。ここで待機。
จริงๆแล้วเป็นห่วงมากกว่า ก็ยังไงสักก็แบบ เป็น นักเรียนมปลาย
虎杖悠仁。
ตาแดงใช่ แต่งหน้าแบบเทรนสมัยใหม่ ก็เป็นนานามิโหมด โมโหที่ต้องทำโอที <laughs> ไม่ได้โมโหที่ทำโอทีแต่โมโหที่แบบ เพื่อนร่วมงานทุกๆคนแบบโดนจัดการเนาะคือแบบ คือเขาก็นึกถึงไฮบาระด้วยแล้วก็อย่างตอนที่ห้ามโนบาระเนี่ยเราก็อย่างที่บอกแล้วว่าเราก็มองว่า ถึงเขาจะพูดอย่างนั้นน่ะแต่มันก็เป็นเพราะเขาเป็นห่วงนั่นแหละ เพราะเขาก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์เหมือนแบบเพื่อนเขาเนาะ ยังไงก็แบบเหมือนตอนที่แบบเขาแบบ ตอนที่แบบเป็นเทรนให้ยูจิอย่างนี้ก็เหมือนกันเขาก็แบบเหมือนคอยห้ามแบบไม่ให้ยูจิแบบคือให้ยูจิแบบคอยอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยเขาต้องเป็นคนนำเพราะว่า ยังไงซะแบบเหมือนคุณค่าชีวิตของคนรุ่นใหม่มันสำคัญกว่า แต่ก็แบบคือแบบ <laughs> มันดันแบบโหดมากแล้วแต่คือรู้สึกว่าแบบ มันเป็นเพราะ การวาด ของซีซั่นนี้หรือว่า เพราะว่าแบบ เหมือนโกรธมากแบบพลังก็เลยแบบ <laughs> คือรู้สึกแบบนานามิแบบหุ่นบึกมาก <laughs> เหมือนทุกทีไม่ได้บึกขนาดนี้หรือเปล่า ส่วนที่ผมทองนี่ก็แบบไม่ไหวอะโรคจิตเวอร์แบบโคตรน่ารำคาญเลยคือแบบ คือถ้ามองเป็นคนชั่วแบบอย่างที่บอกว่าชั่วตรงๆไปเลยดีกว่าแบบมาชั่วแล้วแบบพอพูดมากแบบเยาะเย้ยเหมือนตัวเองแบบโอ้เลิศเลอเก่งมากแต่สุดท้ายแม่งก็เก่งกับผู้หญิงอะไรเงี้ย หรือแบบแล้วก็เก่งกับแบบอย่างพวกแบบพวกผู้ช่วยเขาว่า พวกผู้ช่วยเนี่ยเขาก็แบบ มีพลังไสยเวทเนาะแต่เหมือนเขาอาจจะแบบไม่ได้อยู่ในระดับที่แบบ จะมาถนัดเป็นผู้ใช้คุณไสยเหมือนคนอื่นๆเขาก็เลยแบบมีหน้าที่เป็นผู้ช่วยนะ มากกว่าเงี้ยซึ่งแบบโอเคความสามารถมันก็จะไม่ได้แบบสูงมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันก็แบบ แบบสู้อาจจะสู้ง่ายก็แบบเก่งแต่คนที่แบบ แม่งโคตรน่ารำคาญเลยแล้วพอมาเจอนานามิไปแหม ซัดน่วมเข้าไปทำแบบโอ้ขอโทษครับอะไรแบบนั้น คนที่สู้กับคุณเมย์ก็เหมือนกันโอ้ ทีแบบโอ้ตอนแรกให้มันเก่งพอเจอคนเก่งเท่าไหร่ น่ารำคาญ ส่วนอีคำสาปสมองเนาะก็แบบ น่ารำคาญเหมือนกัน <laughs> สรุปน่ารำคาญหมดเลยทั้งนักสาปแช่งทั้งคำสาปแม่งก็คือแบบยังมาทำเนียนตัวเองเป็นเกโทอีก <laughs> คือจริงอยู่ว่าคุณเมย์เขาก็ยังไม่รู้อะเนาะแต่ว่าแบบ มันก็น่ารำคาญมาทำแบบ มันยังมาแสดงว่าตัวเองแบบเป็นเกโทอย่างเงี้ยทั้งที่แบบตัวเองถึงตัวเองจะแบบ การที่มาใช้ร่างเกโทมันก็มีความทรงจำของเกโทเข้ามาใช่ไหมเขาก็แบบเพราะฉะนั้นเขาก็รู้อะไรหมดว่าในชีวิตเกโทตอนมีชีวิตอยู่เขา เจออะไรมาบ้างใช่ไหม แต่ว่า คือตัวเองในแต่ตัวเองจริงๆตัวคำสาปไอ้ตัวนี้จริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้แบบ รู้จักกับคุณเมย์นี่เข้าใจว่า แบบ เซ็ง แล้วก็โทจิใช่โทจิเนาะก็คือแบบ คือเหมือนเป็นความโชคดีในโชคร้ายหรือโชคร้ายในโชคดีคือแบบด้วยความที่ตัวยายเขาก็ตั้งใจอัญเชิญวิญญาณโทจิมาเพราะแน่นอนแหละคือแบบด้วยศักยภาพของโทจิเนาะเราว่าพวกนักสาปแช่งในบรรดานักสาปแช่งผู้ใช้คุณไสยเขาก็ต้องแบบ ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็แบบ อัญเชิญมาเพื่อแบบต้องการใช้แบบความสามารถของโทจิเนาะแต่ก็แบบ ก็ เหมือนจะคิดผิด <laughs> คือเหมือนจะดีแต่คือมันก็เหมือนแบบก้ำกึ่งเนาะเพราะว่า พอ อัญเชิญโทจิมาด้วยความที่กายเนื้อของโทจิเขาแกร่งมากมันก็ทำให้แบบ ไอตัวเจ้าของร่างก็คือวิญญาณหลานเนี่ยมันก็โดนโทจิกดสุดท้ายก็กลายว่าโทจิก็ยึดร่างนี้เลยคือวิญญาณ ของไอตัวหลานเนี่ยก็คือแบบไม่ได้ครอบครองร่างนี้แล้วอ่ะเป็นโทจิแบบคือกลายเป็นโทจิเหมือนมาจุติเกิดเลยอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนก็ด้วยแบบ สัญชาตญาณของโทจิเนาะเขาก็แบบเขาคืนนักฆ่าผู้ใช้คุณไสยอ่ะเขาก็แบบเขาก็ทำตามสัญชาตญาณ ยายเป็นผู้ใช้คุณไสยใช่ไหม จัดการนะก็คือก็เหมือนเป็นความโชคดีตรงนี้ที่แบบด้วยพลังของโทจิด้วยความสามารถของโทจิเขาแข็งแกร่งมากเนี่ยเขาก็แบบกดแบบสามารถครอบครองร่างนี้ได้แล้วเขาก็ จัดการอียายนี่ที่แบบเป็นคนเรียกเขามาเนาะ ก็ต้องมาดูว่าตอนหน้าจะ ไปโผล่ที่จุดไหนอีก <laughs> ก็ไม่รู้คือแบบ คือการต่อสู้แต่ละจุดก็ยังแบบหลายๆจุดก็ยังดูค้างคาไปหมดเลยเนาะ ก็ต้องมาดูกันค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย